ครับ สวัสดีครับ ผมภูผาบ่าวเสลภูมิครับ ผมสิพามาเบิงป่าไม้แดงครับ อยู่ในสวนป่ายูคา แต่ก่อนมันสิมีต้นแม่มันครับ อยู่ช่วงนี่อยู่ระหว่างนี่หนึ่งต้น แล้วก็อยู่ระหว่างหันต้นหนึ่ง มีอยู่สองต้นครับ แต่ว่า แต่ก่อนเนี่ยเพิ่นสิปลูกมันครับ เพราะถ้าพอเพิ่นเซาปลูกมัน ได้ 3-4 ปีครับ มันก็เลยเกิดเป็นป่าไม้แดงครับ นี่ครับ นี่ก็ไม้แดงนะครับ นี่ไม้แดงครับ จากที่ปลูกมันบ่เคยได้กำไรนะครับ มีแต่อยู่ทุนครับ ได้เฮ็ดปลูกแล้วก็ขาย ขายแล้วก็ฉลองกันแล้วก็ลงทุนปลูกใหม่ครับ บ่มีได้อีหยังเลยครับ การปลูกมันก็เลยพ่อก็เลยเซาถิ่มไว้ เอาไม้ยูคามาปลูกแล้วก็เมล็ดจากที่มัน หล่นลงจากต้นมันน่ะ เม็ดไม้แดงเนี่ยเวลามันแตกกระจายออกไปเนี่ยมันก็เด่นออกไปประมาณ 20-30 เมตรนะครับ กลายเป็นป่าไม้แดงเลยครับ มูลค่ามหาศาลล่ะครับบาดนี้ นี่ผมสิพามาเบิ่ง อันนี้ พวกนี้ต้นมันเกิดก่อนเนี่ยมันก็ติต้นใหญ่เนี่ย นี่ครับ นี่ไม้แดงมันนะครับนี่ น้อยๆนี่ นี่ไม้แดงหมดเลยครับนี่ นี่ไม้แดงครับ แล้วก็มีต้น ประดู่ก็มีครับ นี่ครับ ไม้แดงหมดครับ แต่ก่อนเป็นป่ามันนะครับ ป่าอ้อย ป่ามันครับ แต่ก่อนนี่ นี่ไม้แดงนะครับ ต้นนี้ก็แม่นครับนี่ อันนี้ก็แม่นไม้แดง เมล็ดมันที่หล่นลงอะครับ จากที่ 3 ปี 3 ปีมันก็เกิดงอกขึ้นมาโดยเฮาบ่ฮู้โตเลยครับ นี่ครับต้นใหญ่มันเนี่ย ต้นนี้อาจจะเกิดก่อนนี่ อาจจะไถแล้วเกิดเลยนี่ มันนี่ นี่ไม้แดงนะครับนี่ ไม้แดงนี่ก็แม่นครับ นี่ฮะ นี่เป็นป่ายูคานะครับ มันเกิดร่วมกันได้นะครับ ผู้ใดว่าป่ายูคาเฮ็ดให้ดินเสีย ผมว่าบ่แม่นนะ ดินอุดมสมบูรณ์ครับ นี่ ดินนี่ซุ่มครับ หน้าฝนมันก็สิแห้งแน่ แต่หน้าแล้งมันก็ธรรมดา แต่ว่าข้างล่างนี่มีอาหารหลายเลย ครับ นี่ป่าไม้แดงนะครับนี่ นี่พาไปเบิ่ง นี่ไม้แดงนู่นก็แม่นครับ นี่แม่นหมดนะครับ จากเมล็ดมันที่ตกลงมาจากพื้นแล้วก็เฮาก็ไถกลบไว้แล้วมันก็เกิดเองนะครับ บ่ได้ปลูกนะครับนี่ อีก 20-30 ปีนี่ผมว่ามูลค่ามหาศาลแล้วครับ จากผลจากที่ เซาปลูกมันครับ เพราะถ้าเฮาเลิกปลูกมันนี่ เฮาก็ไถมันมาครับ ไถปลูกพวกยูคา เมล็ดมันก็หล่นลงไปในพื้น ในปี 2 ปีมันก็เกิดทยอยเกิดทยอยเกิดขึ้นมาครับ เม็ดใดที่สมบูรณ์ก่อนมันก็เกิดก่อนครับ นี่แม่นเลยครับ แม่นหมดเลย นี่นะครับ ไม้แดงนะครับนี่ ต้นแดงนะครับ เพราะว่ามีต้นแม่มันอยู่สองต้นนะครับ แต่ก่อนน่ะ มันเลย มันเมล็ดมันหล่นกระจายเลยครับ นี่ผมอยู่ในป่ายูคานี่นะครับ ฮกเลย นี่ไม้แดงนี่ ไม้แดง นี่ครับ นี่ก็ไม้แดงนะครับ นี่ น้อยๆ เกิดขึ้นหมดเลยครับนี่ นี่ไม้แดงครับ นู่นก็แม่น นู่น อูปานปลูกเอาครับ นี่ เป็นป่าไม้แดงเลยครับ แล้วก็สิมีต้น นี่ฮะ มีต้นประดู่แซมนะครับ เม็ดประดู่กับปิวมากก็เกิดนะครับ นี่ อันนี้ประดู่นะครับ นี่ไม้แดงครับ นี่ไม้แดง ไม้แดง ไม้แดง อันนู้นประดู่ มันจะมีเม็ดประดู่ปิวมาด้วยครับ นี่ครับประดู่ครับต้นนี้ มันสิมีผสมกันมานะครับ ต้นน้อยต้นใหญ่ เพราะว่ามันก็เม็ดได้สมบูรณ์ก่อน มันก็เกิดก่อนนะครับ นะครับ ไม้แดง ไม้แดง หลายนะครับ นี่ ต้นนี้ก็ไม้แดงนะครับ นี่ ต้นใดสมบูรณ์ก่อนก็เกิดก่อน ตอนนี้ผมอยู่ในป่ายูคานะครับ นู่นครับ ไม้แดง ไม้แดง ไม้แดงก็ไม้ประดู่ครับ นี่ครับ นี่ครับ ไม้แดงครับ อันนั้นไม้ประดู่ครับ นี่ อันนี้ต้นนี้มันเกิดพร้อมโดนแล้วตั้งแต่หลายปีแล้วมั้งนี่ นี่ครับ ผมอยู่ในป่ายูคานะครับ แต่มันเป็นสวนป่าแล้วครับ ตอนนี้ เป็นป่าไม้แดงมูลค่ามหาศาลนะครับ นี่ ไม้แดงนะครับ เกิดเอง เกิดเองทั้งนั้นเลยนะครับ บ่ได้ปลูกนะครับ ผลที่การที่ เลิกปลูกมันครับ เมล็ดมันก็หล่นลงพื้น หลังจากนั้นมันก็งอก งอกขึ้นมาเองนะครับ นี่ ไม้แดงนะครับ นี่ ไม้แดงหมดเลยนี่ นี่ครับ ไม้แดง อันนั้นไม้ประดู่ ไม้ประดู่ ไม้แดงครับ นี่ เม็ดไม้ประดู่นี่ มันสิมีแม่มันอยู่ไกลอยู่เด้ครับ มันปลิวมานะครับ นี่ ไม้แดง อ่ะ นี่นะครับ ผมให้บอก ให้พาเบิ่งว่าอยู่ป่ายูคาครับ แต่ว่าเป็นเมล็ดที่หล่นลงมาแล้วก็เป็น ผลผลิตพลอยได้ครับ มูลค่ามหาศาลนะครับ ผมสิบ่รื้อแล้ว ผมสิเก็บพวกนี้ไว้ ครับ